นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของแผ่นชิมนะครับ แผ่นชิมที่รองปั๊มน้ำมันอยู่นะครับ มีหน้าที่นะครับ ลดหรือเพิ่มองศาในการจ่ายน้ำมันนะครับ ถ้าแผ่นชิมนะครับ เราเพิ่มเข้าไปรองหน้าปั๊มนะครับ1แผ่นนะครับ ในการจ่ายน้ำมันนะครับ ลูกเบี้ยวถ้าเราเพิ่มแผ่นชิมปุ๊บ ปั๊มก็จะถูกถอยออกมานะครับ ลูกเบี้ยวก็จะเตะช้าลง แต่ถ้าเราถอดแผ่นชิมออก ปุ๊บ1แผ่นปั๊มก็จะขยับเข้ามาหา พอลูกเบี้ยวตรงนี้นะครับ พอลูกเบี้ยวก็จะเตะจ่ายน้ำมัน ไวขึ้นนะครับ แผ่นชิมนะครับ แผ่นชิมตัวนี้นะครับ แผ่นชิม1แผ่นถ้ามีความหนา นะครับ 0.15 มิลลิเมตร นะครับ จะสามารถเปลี่ยนแปลงองศาในการจุดระเบิดได้ประมาณ 1.5 องศานะครับ ถ้าแผ่นชิมมีความหนา 0.15 มิลลิเมตร จะสามารถเปลี่ยนแปลงองศาในการจุดระเบิดได้ 1.5 องศานะครับ ก็ เอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้นะครับ องศาในการจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะครับ ดีเซลเล็กนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ